ออกไปตลาดเลยแล้วก็ไปหักลูกเลยอย่างนี้เดี๋ยวพี่นึงเดี๋ยวมารุ่นน้ำกันเนาะว่าพอเด็กน้อยชิได้ไเนาะแล้กกอง็มันบมาเล่นท้ายกระดิกมันจ๋าจังเนาะ คือวันหลังสร์วันผิดกับวันใครเนี่ยอันนี้คือวันจั์วันระบุมีอย่างได้เห็นอย่างที่ปกติเป็นอันอันเนาะคือเขาลูกน้อยอย่างที่นะมันบุมีเวลาสิเป็นนางกินเขาย่ห้านอาหารคือผู้อื่นเนาะเพราะว่าอันมืออื่นเด็กน้อยกับเขายนจริงสิเนาะเขากับบุมีเวลาดันอันกินเข้าขั้นไปห้านอาหารเนาะหกโมงอย่งที่อยู่ที่กับเจ้าสิบูเปิดห้านอาหารเธอขาเจ้าจะเปิด าอาหารมันเจ็ดโมงขึ้นไปเนาะเจ็ดโมงขึ้นไปยังซีส่สวนเขาสิได้กินก่นส่วกิน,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 10 10กนแล้วก็เป็นสิบเอ็ดโมงขึ้นยังซีนะสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเบื่อเถอะสิบโมงนี่ก็อยากไปยากแล้วเพราะว่ามันมือนี้มือ,มอบุญแม่ยังซีฮะนะก็เลยอย่างนั้นก็เลยกินข้าวอยู่บ้านเดี๋ยวเพื่อนนึงมากินข้าวน้ำกันเนาะค่อยเฮ็ดเนี่ยก็เป็ได้เฮ็ดหลายเดี๋วเพราะว่าไปเ็ด ไปเห็ดเรียกมาแล้วก็ซื้อเครื่องของกินมะ้อยหนึ่งจากที่สอนหอยพอพอเด็กน้อยมากินหอยที่นะอุ้ยได้ดอกได้ดอกไม่ดีใจดีใจแน่ดีใจแน่้ดีใจเ้ดี๋ยวมากินเดือดเดือดเอ้เนาอ่อวันนี้วันนี้สินะาอเอวอุ้ยไปรื้อขุมา Maman, <laughs> <laughs> Maman! Regarde, il y a mis quoi là, Combien de personnes? Mais maman! <laughs> maman! Quoi? Maman. Mais vous avez votre mais, mais truc! Ouais. Ouais, mais vous avez truc! Non, mais moi je ne vais pas aller voir un dessin animé, hein! Oh. Oh. Regarde, regarde! Ça! Eh, on peut sortir mon amour! Tu... Moi je, je parie que quand tu, tu seras avec ton copain tu ne vas plus venir avec moi. Allez, maman, je vais aller chercher là. Les... Oh maman, attendez-moi, attendez-moi. Allez, va t'asseoir là. Mmh. Encore crois que tu me le mets dans le visage. Viens. Bon ma chérie. Oh, je peux avoir les deux. Non oh, celui-là il est fermé. Mm -hmm. Je l'ai pris ce matin puis je suis rentré à la maison je l'ai mis au frigo. Mm -hmm. Ah. On peut Père, sur la voilà. Je voulais prendre à côté des enfants là tu vois il y a où il y a le bocal.